เอาผมเป็นพระเอกดีกว่า เพื่อนก็เป็นนางเอกไป ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้เล่นซีรีส์วาย
ครับ
นะครับ แต่ก็โอกาสมันโอกาสมันคง
น้อยมากมากไม่มี
ไม่มี นะไม่มีไม่มี
ศูนย์จุดศูนย์สองจุดเจ็ดห้าแปดเก้าสาม
ใช่ เอาเข้าจริงๆนะครับเอาเข้าจริงๆ
ครับ
คือเราเล่นกันเนี่ยมันเล่นด้วยความแบบเป็นปกติของเราเล่นกันอยู่แล้ว
อืม
เป็นความสนิทของเพื่อนที่มันเล่นกันจับมือจุ๊บมือจุ๊บแก้มจุ๊บปากอะไรเงี้ยเป็นมันเป็นความสนิทผมว่าหลาย ๆ เพื่อนหลาย ๆ กลุ่มก็น่าจะมีคนประเภทเหมือนเราอยู่อะไรเงี้ย
ใช่แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้ถ่ายหรือไม่บางครั้งเนี่ยบางทีเราอาจจะโดนแอบถ่ายขึ้นมาซึ่งจริงๆเราไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้ออกสื่อด้วยซ้ำใช่แต่มันโดนถ่ายไปจริงๆเราก็ทำกันอยู่แล้ว
ใช่ใช่ ใช่ใช่ อืมอืม ใช่ ใช่
ครับไม่เป็นปกติอยู่แล้วเป็นเพื่อนกันเล่นกันปกติ
เล่นเล่นเป็นปกติ
เออ
ใช่ใช่ใช่
อยู่แล้ว
อันจริงๆเขินไหมพอจุ๊บแก้มกันเขินไหม
อ๋อไม่ไม่
ไม่มันมันมันไม่มีตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ พอด้วยความที่ว่ายูโรเขาก็เขาก็เป็นคนแบบอย่างนี้อยู่แล้ว เจอคนที่สนิทเขาก็อยากจับแขนจับนู่นจับนี่เป็นโรคแบบ skinship อยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
ก็ก็เล่นกันมันเลยไม่มีความแบบเคอะเขินกันในการในการแสดงออกความรัก มันเป็นสิ่งที่ดีด้วยซ้ำพอเราได้เล่นกันไปเรื่อยๆ มันก็ส่งผลให้เราได้รู้สึกว่าเราก็อยากจะแสดงความรักแบบนี้กับคนอื่นเหมือนกัน ทั้งเป็นพี่ในแก๊งในกลุ่มอะไรเงี้ย คนอื่นๆ เราก็อยากจะเออถ้าเกิด
ซึ่งล่าสุดตอนนี้เข้มติด skinship แล้ว
ติดไปแล้วเรียบร้อย <laughs> มันผมว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะ การเจอกันแล้ว <coughs> นอกจากการไหว้ทักทาย การกอดกันมันก็เป็นการบอกรักอีกวิธีหนึ่งที่ให้ความอบอุ่นที่ดีมากๆเหมือนกัน จุ๊บปากเนี่ย
อารมณ์มันพาไป
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
มันเป็น
อ๋อไม่ใช่เหรอ
อธิบายอารมณ์ให้พี่ฟังดิ
โอ้โห
<laughs> อารมณ์แกล้งอารมณ์แกล้ง
กูก็ ก็พูดมาตั้งนานแล้วอ่ะ
อารมณ์แกล้งกันแกล้งกันแกล้งกัน
อ่า ไม่จริงพอมันพอมันอยู่ในจุดที่มันสนุกสนานจนเราแบบไม่ได้ไม่ได้
คิดมาก
ไม่ได้คิดอะไรแล้วอ่ะมันมันสนุกสนานอยู่ในกลุ่มอยู่ใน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 สภาวะที่มันเล่นเล่นสนุกสนานกันแล้วก็จุ๊บรอบรอบวง
อืม
เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ย
แสดงว่าครั้งแรกไม่เป็นไรครั้งต่อไปก็ทำได้
ทำได้ปกติครับ
อืม
ครับ
อย่าบอกนะว่าพี่มาเข้าแก๊งผม <laughs> จริงๆ ถ้าเกิดว่าใครที่อยากเอาไปทำตามได้เลยครับ แต่ต้องสนิทนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆแล้วไปขอจุ๊บเขาอย่างเงี้ยมันมันก็มันก็จะดูเป็นการแบบล่วงละเมิดทางเพศเขาเกินไป
มันก็ไม่ใช่เรื่องนะเออ ครับ
เออ
มันไม่เขินนะมันไม่เขินมันเป็นเรื่องธรรมชาติครับ เป็นเรื่องธรรมดาในการใช้ชีวิตของเราอยู่แล้ว ไม่ใช่แค่ผมกับกับยูโร มันก็จะเป็นพวกพี่ใหญ่หรือว่าพี่ๆที่สนิทกัน
พี่เบนพี่เบนพี่เบนนี่ก็โดนเหมือนกัน
อ่าพี่เบน ใช่โดนหมด
โดนเหมือนกันไม่รอดนะ
โดนหมดโดนหมด
รู้สึกไงพอไปเล่นมากๆคนก็เลยเข้าใจผิด
เออ
เขาจิ้นแหละครับเขาเขาเป็นคนคงเป็นความชอบด้วยด้วยณปัจจุบันเนี่ยโลกของเรามันเปิดกว้างแหละเรามีซีรีส์ให้ได้ดูทั้ง วายทั้ง แอล จี บี ที เอ่อทุกหลายๆ อย่าง
แอล จี บี ที คิว
เออไม่ไม่รู้อ่ะชายชายหญิงหญิงชายหญิงอะไรเงี้ยเราเราค่อนข้างที่จะเปิดเปิดกว้างในรูปแบบของซีรีส์ต่างๆ ที่ทำให้หลาย ๆ คนได้มองเห็นมากขึ้นทั้งในเรื่องของออนไลน์ในเรื่องของทีวีต่างๆ มันก็คงเป็นเรื่องธรรมชาติเป็นเรื่องธรรมดาไปแล้วครับ
โอ้มันจริงไม่ได้เลยครับเป็นเพื่อนกันก็อย่างที่บอกไปแหละครับเราเป็นเพื่อนกันที่สนิทกันมากๆเราเล่นอะไรก็อาจจะอาจจะดูสนิทเกินไปแบบบางทีเฮ้ยมันขนาดนั้นเลยเหรอแต่จริงๆเนี่ยเราเล่นกันแบบนี้แบบข้างนอกนอกกล้องอะไรเงี้ยเราก็เล่นกันอยู่แล้ว